มีขนมด้วย
ไปก่อน
เรื่องขนมกินได้นะครับ
ครับผมไปเตอะไม่ต้องห่วงเอ้ยไปเตอะ
เราจะพาไปดูน้องน้องแต่งอยู่อีกห้องนึง ห้องนั้นหกแต่ว่าห้องนั้นมีแอร์เพราะว่ายังไม่ได้จัดห้องเลย บอลขนของมาแล้วครับ ขนของย้ายห้องมาแล้วก็ยังไม่มีเวลาจัดเลยนะครับ เสร็จแล้วครับรอไปครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะ สวัสดีครับ
ขึ้นนานแล้วไว้เท่
<laughs> ย่านเจ้าของเป็นคนซ่าก็เลยฝ้าวเฮ็ดไป เฮ็ดมาไล่แล้วไปเนาะ
โอ้ยปวดหลัง
<laughs>
เขาตรงที่เขาแก่
แยกประสาทค่ะ
เอ้ย
โอเคโอเคค่ะ
มันเด้อมื้อนี้ขอบคุณครับเอ้ย
สวัสดีค่ะ นั่งรถอยู่ค่ะ
บอลรถเจมบอลเด้อว่าเป็นหม่องนางสร้างพร้อม
อยากหัว
เพราะว่าบอลถอนเบาะข้างหลังออกนะครับ
ก็เลยมานั่งรถ
เดี๋ยวน่าจะได้ไปใส่คืนอยู่นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ขนของเยอะแล้ว มันปังปังเฮงรวยเลยนะคะขอบคุณพี่ต้อยครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อถึงแล้วกับยายอ้วน
อยู่ไหน
อยู่วัด
อยู่วัดเหรอ
แกงหน่อไม้ก็ถึงแล้ว แกงหน่อไม้มาจากดงหลวงเด้อ
กินบ่ได้เลยคลิปเขาที่ใส่สุดบ่ได้
ว้า
ถ้าปากบอก เพศใจบอก
ทำอะไรอีกไหม ทาสีอะไรถึงเหมือนอันนี้ใครเนี่ย
ทาเลยก็ได้
ไหนทาสีอะไรถึงสวย
วันนี้คือรอแท้ลูกแม่สมมือบ่รอติ
ถ้า สีใด
สี
สีฟ้าจริง
บ่ได้ได้แม่มื้อนี้ ต้องรอเด้แต่ว่าเดี๋ยว
สีฟ้าจะได้แบบ น่ารักแบบ
เราจะดู เราคือมีชาเขียวว่ะ
เอ้ยน้ำ มันจะให้พี่แหละกินไหม ตอนกินกับพี่ทำไมอร่อยทำไมหนูชิมแล้วมันไม่อร่อย แปลก
มันน้ำแข็งละลาย
ไม่ ว่าท่านละลายกัน
เจ้าของบ้านเดี๋ยวค้นเขาไปแล้วกัน
รู้สึกว่าแปลก จากอ๋อต้องคนเหรอ
ของสตรอเบอรี่มันอยู่ข้างล่าง
ปังปังเด้อลูกขอบคุณแม่อนงครับ ขอบคุณ160 user ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ที่กำลังจะโอนมาอีกนะคะ
ขอบคุณล่วงหน้าครับ แต่ว่าเราจะดูชุดว่าเราจะใส่สีไหน
สวัสดีค่ะ 168ท่าน ที่กำลังรับชมอยู่อยู่กับใจเกินร้อยไปนานๆนะจ๊ะ
ถ้าเป็นว่าอะไรนี่
<laughs> อยู่จนว่าเพิ่นสิไล่หนีพุ่นล่ะค่ะแม่
ดูจนกว่าสิบ่มีบุญอยู่น้ำกันครับ
สร้างผมก็ได้
ตอนนี้
ใส่สีใดวะ
นางรถ อุ๊ยมีแต่สูตรเพลินสูตรนักร้องบักหลาย
หยิบนะครับ
เฮ้ย
นะอุ้ยมีย้อยมีอย่าง
ใส่สีแดงเกงสีขาวเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้เย็บวะ มันเอาไว้นานแล้วทีนี้ แมงมันมาจอไหม
เอออยู่ในตู้เนาะ เออรู้แล้ว
เอา เห็นบ่ อันนี้ต้องเย็บหรือเปล่า
แอร์เย็นฉ่ำค่ะ
มีแอร์แล้ว
เราต้องมัดเมียนของนี้ซะแล้ว <laughs> สิไปนอนของนี้
มาแล้วเนี่ย ใส่ชุดนี้หรือใส่ชุดขาวดีวะ
ขาวไหน
ขาวเกาหลี
นึกว่าขาวดีกว่า
โอ้ย
ใส่สีสว่างดีกว่าเพราะว่า เราอยู่หน้าจอ LED มันอาจจะทำให้เราดูดรอป
สีขาวเพิ่งรู้อยู่เนาะ
เฮ็ดโหงามเลยก็
มีแต่คนงงว่ะ
หึ
เอ้า คือแต่งเร็วแท้
เอ้ยมันจะอัน6 โมงแล้วนะนี่
6 โมงแล้ว
เราต้องไปยืนกี่โมงนะทุ่มหนึ่งเหรอ
ทุ่มหนึ่ง อันนี้ของพ่อใช่ไหมเก้าอี้พ่อคือตัวนี้
เออก็พอดี ใช่ค่ะ
ของพ่อมีเก้าอี้กับกระเช้าสองอย่างมันบ่วะ
ใช่
ชุดหลายด้วย
ไม่ชอบลิปสีนี้อ่ะ
แต่ว่าช่วงเต้ยใส่ชุดหมอลำ
สีอะไร ใช่ค่ะ ชุดหมอลำพี่ใส่สีไหน เขียว
ว่าจะเอาชุดผ้าไหมไปให้น้อง
ที่ผมน้ำเราก็บ่อยากมา
อืม
อ้าวสีเหลืองคือสวยเด้
นั่นแหละหนูก็เลยว่า
เบอร์ใดนี่
สีอะไรอะ เบอร์อะไรอะ
175ค่ะ
175
สวยธรรมชาติ
เขียนปากสวยแต่ว่า วันหลังมาดูแลสองคนเลยนะ
ได้ค่ะ
ขึ้นรถไปด้วยเลยนะ
ได้ค่
มา
เอาขึ้นรถไปน้ำ
ะ
นี่ขึ้นรถอยู่ได้นี่ เขาว่าอะไรหัวแบบนั้น
เอาบัตรของเขาอะไรมันคือ150คนหนึ่งป่ะ
เอ็นพร้อมเด้ สั่งเมื่อยแล้วก็เอ็นบอพร้อม
สร้างมีเพจป่ะครับติดเพจให้แน่
มีอยู่ค่ะ
โอ้
ติดอีหลีบอกหนูมีอยู่เด้
สั่งเมื่อยก็เลยเอ็นบอนอน
เออมันเลิศอีหลี
บอกว่าไปนั่ง
แต่ว่าหนักแห้งเด้อบ่ว่าสิไปน้ำสิซื้อบอใหม่ดอก
นะ
แต่ว่าบออันนี้มัน หนักแห้ง
มันเอาออกไงเพราะมันอยู่เบาะ
สวัสดีครับสวยหล่อขอบคุณนะครับ สวยสวยลูกสาวขอบคุณครับผม183 user สวัสดีนะครับ เอ้าพี่แนนออกไปแล้ว งงแล้ว แต่ว่าเราจะไปเบื้องรถเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาของลงรถนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบอลขอลงไลน์กันเด้อ